รถคันเก่าขับมา สิบเอ็ด ปี ไม่เคยมีเหตุการณ์ชนใหญ่ ยันระงับเพศภัยท้าวเวสสุวรรณผ้าสามสีพระพุทธชินราชหลวงพ่อโสธรสำหรับสายมูต่างๆ ก็คือเท่านี้เลยจริงๆนะคะ
ปากกานะคะ ไว้เขียนแบบเวลาโมโหด่าใคร
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันข้างนอกแบบ outdoor กันนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ ออนตั้งใจที่จะมาทำคลิป What's in my car นะคะ เรียกว่าอะไรอยู่ในรถนั่นเองค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแรกที่จะทำการเปิดรถนะคะ น้อง Baby Diamond นะคะ ใช่ค่ะ น้องเขามีชื่อค่ะ น้องก็ชื่อว่า Baby Diamond นะคะ ตามสิริมงคลที่ควรจะเป็นนะคะ ก็คือเพชรที่มีมูลค่า มีความอู้ฟูมีความมั่งคั่ง มีความเฟื่องฟูนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดจากข้างนอกกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดกันข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีของขลังหรือเปล่า มีของแปลกประหลาดหรือเปล่านะคะ ตามมาค่ะ เริ่มที่หลังรถกันนะคะ ถามจริง อันนี้คือยายบ้านหรือเปล่านะคะลังนี้คือลังอะไร น้ำเปล่าค่ะ ใช่ค่ะ ออนสั่งน้ำเปล่ามานะคะ แล้วออนจะเอาน้ำอีเวียงแบ่งกลับไปไว้ที่บ้านก็เลยแบกลังมานะคะ อันนี้นะคะถุงผ้าไปช้อปปิ้งตามวิลล่าตามซูเปอร์ต่างๆ เดี๋ยวนี้นะคะ คนเก๋ๆเขาต้องพกถุงผ้านะคะ งดใช้ถุงพลาสติกนะคะจะบ้าฉันพกอะไรนะฉันพกจาน จานแบบเซรามิกที่ออนซื้อที่ออสเตรเลีย แล้วก็แบบเอากลับมาที่ไทยอ่ะคือรักจานนี้มากนะคะ แล้วก็ตอนแรกนะเอาไว้ที่บ้าน แล้วก็กำลังย้ายเอาเข้ามาไว้ที่คอนโดเพิ่มนะคะ สวยปะอันนี้เป็นของ Maxwell and Williams นะคะที่ออนซื้อเขายกเซตนะคะ ใช่ค่ะ ฉันมีจาน appetizer จาน main course ในรถถูกต้องนะคะ วิถีบตบกนะคะ ไมโครโฟนนะคะของ Rode นะคะ อย่าให้ขาดแต่แบตหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจ tripod นะคะ ไว้เสียบกล้องตั้งมือถือต่างๆนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าของอะไรก็ต้องพกไว้เนาะ first aid kit นะคะเผื่อเจ็บป่วยเกิดอะไรขึ้นนะคะ no สำลงสำลีครบพลาสเตอร์ก็มา กระเป๋าค่ะใช่ค่ะ ออนเดินทางสองบ้าน อันนี้ก็จะเป็น Longchamp เป็นไซส์เหมือนเป็น travel แบบนี้นะคะ ก็จะใส่แบบเครื่องสำอางอะไรต่างๆไว้นะคะ ข้างในก็คือแน่นอยู่ มันก็คือจะแบบใช้งานง่ายอะ่ะ แล้วก็แบบพกอะไรได้เยอะนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะมาให้ดูอ้าวตุกอ้าวตุกอ้าว โอ้ยเจ็บมากเจ็บมาก ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บรองเท้านะเวลาที่เราต้องเดินทางไปไหนไปงานอะไรต่างๆเนี่ยเราก็คือมีรองเท้าแบบ standby นะคะ เฮ้ย อะไรวะ เครื่องปั่นน้ำผลไม้ ใช่ค่ะทุกคน ฉันพกเครื่องปั่นน้ำผลไม้ไว้ในรถ นอกจากจะมีจาน main course แล้ว มีจาน appetizer แล้ว ก็คือมีเครื่องปั่นน้ำผลไม้ อันนี้คือจะเป็นแบบ chef's table เคลื่อนที่หรือเปล่านะคะ ขายขนตาปลอมอ่ะ เพื่อนๆก็ชอบติดขนตาปลอมอ่ะ แล้วเพื่อนๆก็คือชอบมาจุ๊บขนตาปลอมอ่ะ ออนก็เลยเปิดแผงขายขนตาปลอมนะคะ onnbaby Lashes Nessie Choice นะคะ พกติดรถไว้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีเราแบบไปงงไปงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราต้องใช้อ่ะ แล้วบางทีคือเพื่อนๆก็มาขอนึกออกว่าแบบแกติดขนตามาไหมขอหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็มีทุกรุ่นทุกแบบทุกเบอร์หนาบางสั้นอะไรนะคะ มีหมดให้เพื่อนๆนะคะอ่ะ อันนี้ก็คือหลังรถของออนทั้งหมดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันฝั่งข้างในกันเบาะสองมีอะไรบ้าง โล่งนะคะ แต่ว่ารถยังไม่ได้ล้างนะคะ ก็ประมาณหนึ่งนะคะ อ่ะ มาถึงเบาะนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นเบาะที่มีของขลังนะคะ ซึ่งอันเนี้ยไม่อยากจะพูดให้มันแบบเสียฤกษ์นะ แต่อยากจะบอกว่ารถคันเก่าของออนอะออนขับมา สิบเอ็ด ปีนะคะ ไม่เคยมีเหตุการณ์ชนใหญ่ ไม่เคยมีเหตุการณ์ที่มันสุ่มเสี่ยงอันตรายหรือชีวิตใดๆ คือจะมีแค่แบบขีดข่วนเล็กๆน้อยๆชนแบบพูดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีพวกแบบว่าของขลังต่างๆ ที่คุณย่าให้มาบ้าง หรือว่าพระผู้ใหญ่ให้มาบ้าง หรือแบบเวลาไปทำบุญแล้วแบบเราได้มาแล้วเรารู้สึกดีเราก็แบบเก็บรวมกันไว้นะคะ นี่นะคะ เราก็ย้ายเข้ามากันอยู่ในรถแล้วนะคะ ซึ่งออนเนี่ยก็นั่งสลับมาฝั่งคนนั่งนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูกันนะคะ หลักๆเลยเป็นผู้หญิงเดินทางขับรถคนเดียวพกไว้นะคะ ไฟฉายนะคะเผื่อฉุกเฉิน มาค่ะ เห็นหน้าอย่างนี้นะคะ อืมพกเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทีละอันเลยนะคะ หลักๆเนี่ยก็จะมีพวกผ้ายันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นยันมหาระงับเพศภัยท้าวเวสสุวรรณวัดดุสิตาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็เรียกว่าเป็นการพกผ้ายันไว้ในรถนะคะ เพื่อแบบระงับภัยต่างๆนะคะ เพราะว่าออนเป็นผู้หญิงที่แบบขับรถกลางคืนขับรถดึกนะคะ ก็จะได้แบบมีไว้เพื่อความอุ่นใจนะคะต่อมายันระงับเพศภัยนะคะท้าวเวสสุวรรณเหมือนกัน ก็คือต้องบอกว่าออนอ่ะค่อนข้างเคารพแล้วก็นับถือนะคะ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็จะมีการแบบไหว้หรือว่าแบบไปทำบุญไปอะไรเงี้ยตลอดนะคะ เลยจะชอบจะพกไว้นะคะ ซึ่งสำหรับออนออนมองว่าการที่เราจะมูหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเราจะต้องแบบมีใจเชื่อนับถือแล้วก็เคารพสิ่งที่เราจะมูก่อนนะ คือแบบถ้าเรามูไปเรื่อยๆเอาจริงๆเหมือนแบบเราเดินไปขอเงินคนเรื่อยๆแบบเธอขอเงินหน่อยแต่แบบเราไม่ได้เคารพเขาอะเขาก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องแบบดูแลอะไรให้เรานึกออกปะเออนะอันนี้นี่เป็นสิ่งที่ออนคิดนะแล้วก็อันนี้นะคะท้าวเวสอีกแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น ยันแล้วก็มีแบบบทสวดต่างๆเพื่อความเฮงเฮ้ยคือบังเอิญมากเอาจริงๆนี่ออนเพิ่งรู้นะว่าออนมียันท้าวเวสสุวรรณสามอันอะสามแผ่นในรถเลยเหรอคือเหมือนปกติเวลาออนไปไหว้ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเจออะไรที่เรารู้สึกดีรู้สึกใช่อ่ะเราก็จะแบบเอามาเก็บไว้แต่ไม่เคยได้มานั่งนับอันนี้คือในรอบสิบเอ็ดปีเลยนะเฮ้ย Amazing มากส่วนอันนี้นะคะยังหากล่องเก็บไม่ได้นะคะออนย้ายมาจากรถคันเก่านะคะก็เลยพกมาไว้ก่อนนะคะมีมาหลายอย่างมากบางอย่างออนก็ไม่รู้ที่มาที่ไปจริงๆนะเพราะว่าคือได้มาอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นผ้าสามสีจำไม่ได้ว่าได้มาจากที่ไหนแต่เหมือนกับว่าคุณย่าเคยให้มาเพราะว่าเหมือนไปทำอะไรสักอย่างนะแล้วแบบได้มานะคะแล้วคือเขาก็บอกว่าให้เหมือนเก็บไว้ในรถนะคะแบบหน้ารถอะไรแบบนี้นะเพื่อเหมือนแบบความเป็นสิริมงคลการเดินทางปลอดภัยนะคะแล้วก็อ่าอันนี้นะคะมีพระพุทธชินราชนะคะเคยมีคนทักออนนะว่าให้ออนพกพระพุทธชินราชในรถแล้วจะแบบขับขี่ปลอดภัยแล้วก็จะใจเย็นนะคะเพราะว่าเป็นคนใจร้อนนี่ก็คือเย็นลงแล้วจริงไหมคะน้องตะกล้อง <laughs> ก็อันนี้นะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกต่อมาที่องค์นี้นะคะก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะแต่ว่าอันเนี้ยออนจำไม่ได้จริงๆนะคะว่าบูชาท่านมาจากที่ไหนหรือว่าแบบว่าได้มานะคะก็สาธุนะคะอนุโมทนาด้วยนะคะต่อมานะคะอันนี้จะเป็นพระเหลือนะคะอันนี้น่าน่าจะมีคนให้มาบูชานะคะเพราะว่าอันนี้ไม่ทราบจริงๆนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะอันนี้ไม่ทราบเลยนะคะได้มาอยู่ในรถนะคะแล้วก็บูชามานานแล้วนะคะเดี๋ยวตั้งใจว่าจะหาที่เก็บที่แบบมันดีๆกว่านี้นึกออกปะในการเก็บวัตถุมงคลนะคะพระพุทธรูปอันนี้คือพระพุทธรูปไหม เออเก็บพระนะคะแล้วก็เก็บยันต่างๆนะคะให้ดีกว่านี้เนาะนอกนั้นนะคะก็เป็นพวกแบบคู่มือรถต่างๆนะคะจดทะบงทะเบียนแบบประมาณนี้นะคะไม่ได้มีอะไรมากดังนั้นเนี่ยของขลังนะคะสำหรับสายมูต่างๆที่ออนพกก็คือเท่านี้เลยจริงๆนะคะจากการที่แบบขับรถมาสิบเอ็ดปีนะคะไม่เจออุบัติเหตุนะคะแล้วก็ขอให้ไม่เจออะไรใดๆนะคะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะไม่ต้องสลับข้างเลยละกันอันนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะที่ออนก็แบบพกไว้นะคะก็คือจะแบบพกติดรถบ้างพกขึ้นไปคอนโดบ้างนะคะก็คือเหมือนเป็นแบบว่าเซตไว้แบบเติมระหว่างวันแบบบางทีที่แบบเฮ้ยเราต้องไปงานนั้นงานนี้แบบอุ๊ยหน้าหลุดบ้างแบบ blush on แบบสีไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบปัดไปก่อนเดี๋ยวมันก็อ่อนเองนึกออกไหมอ่ะมันก็จะมีเซตนี้นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะรักโลกนะคะอย่างที่บอกนะว่าเมื่อกี้ก็คือมีแบบพวกถุงผ้าแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็น refill ที่เป็นเหมือนแก้วแบบว่า tumbler นะคะอันนี้คือเพื่อนออนให้มานะคะจากร้าน เค บี Everything นะคะก็จะเป็นแบบวิ่ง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 อ่ะแบบร้านไหนที่เขาแบบว่าให้เราเอาแก้ว refill ของเราไปได้เองอ่ะเราก็เอาไปให้เขาแบบ refill ได้หรือบางทีเราแบบว่าเติมน้ำใส่น้ำแข็งชงแบบกาแฟชงโกโก้โอวัลตินอะไรเงี้ยจากบ้านเราลงมาแล้วเราก็แบบใส่ไว้ในรถอย่างเงี้ยเราก็คือแบบกินได้เลยนะคะหลอดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นแบบสแตนเลสที่แบบล้างได้นะคะ นี้เป็นตุ๊กตานะคะน้องพุชชีนนะคะ ที่อยู่กับออนในรถนั่งยิ้มให้ออนนะคะ เพื่อให้ออนอารมณ์ดีไม่เกรี้ยวกราดนะคะ เวลาขับรถน้องก็ย้ายมาด้วยนะคะ Easy Pass ขาดไม่ได้นะคะ วี วี ไอ พี ก็ต้องมี Easy Pass นะคะ ส่วนอันนี้ยุคโควิดคือต้องมีนะคะ V Clean นะคะ อันเนี้ยก็คือพี่แพรวกมีอาป้ายยาออนมานะคะ ก็คือตัวเนี้ยเนี่ยเขาเป็น Natural Water Cleaning Spray นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตัวเนี้ยเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเจลแอลกอฮอล์เลยนะ ที่เราแบบว่าฉีดแบบล้างมือฆ่าเชื้อโรคทำความสะอาดต่างๆ แต่ข้อดีของมันคือมันไม่มีแอลกอฮอล์ คือมันเป็นเหมือนแบบว่าเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นนะที่มันสามารถแบบว่าฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อทุกอย่างได้ โดยที่ตัวเนี้ยเป็น food grade นะคะ ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีการใส่สีแต่งกลิ่นใด ๆนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เป็นส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งเขาบอกมันสามารถแบบฆ่าเชื้อได้ดีมาก เวลาที่เราฉีดเนี่ย อย่างบางคนเนี่ยใช้รถที่เป็นหนังแท้ ใช้กระเป๋าแพงๆน่ะเขาจะกังวลมากเรื่องแบบสเปรย์แอลกอฮอล์ เพราะเขารู้ว่าถ้าแอลกอฮอล์มันโดนหนังแท้ มันโดนกระเป๋าเขาอะมันพังนะนึกออกปะแต่ตัวเนี้ยคือสามารถแบบฉีดได้เลยนะคะ โดยที่มันไม่ทำร้ายหนัง มันไม่ทำร้ายผิว มันไม่ทำร้ายกระเป๋านะคะ
ที่เก็บของตรงนี้นะคะ ก็จะมีของสำคัญก็จะเป็นแว่นกันแดดนะคะ ของ Fendi นะคะ อันนี้เพื่อนๆซื้อให้วันเกิดนะคะ มีความแบบสีเขียวแบบน่ารักมากนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบสีเขียวมิ้นท์นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ยุคโควิดต้องมีก็จะเป็นตัว Aroma Spray นะคะของ Let's Relax นะคะ ไว้ฉีดตัว Face Mask ให้มันแบบหายใจสะดวกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ผู้หญิงกันโป๊ค่ะ เป็นแฟชั่นเทปของ Hollywood Fashion Secret นะคะ แปะกันโป๊แปะนั่นแปะนี่ต่างๆ นอกนั้นก็คือจะเป็นบัตรพวก Easy Pass ไว้เติมนะคะ แล้วก็มีปากกานะคะ ไว้เขียนแบบเวลาโมโหด่าใครแล้วก็เขียนนะ
ซึ่งนี่นะคะก็คือคลิป What's in my car ของออนนั่นเองค่ะ กับการเปิดรถครั้งแรกเลยนะคะ แอบตกใจเหมือนกันนะว่า เฮ้ย ของขลังก็แน่นอยู่นะ เป็นสายมูไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชอบจะถูกใจกันนะคะ คลิปหน้านะคะ อยากให้ทำอะไรนะคะ ก็บอกกันได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ก็ขอจบกันไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ